มาแล้วอีกหนึ่งคันค่ะกับ C-Class เครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดเลยนะคะ แถมได้เครื่องยนต์บล็อกใหม่ด้วยค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ 34,000 กิโลเมตรเท่านั้น แถมเป็นรถปี 2018 ด้วยนะคะ และราคาไม่ถึง 2 ล้านบาท แถมได้สีขาวสุดสวยด้วย ไปชมกันดีกว่าค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ ที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะ Mercedes-Benz C220d ตัว Avantgarde ค่ะ และที่บอกไว้นะคะว่าเขาเป็นรุ่นใหม่นั่นก็คือคันนี้เป็นตัว Facelift ด้วยค่ะ เป็นตัวล่าสุดของตัว C-Class W205 แล้วนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นก็คือความสวยงามที่มากขึ้น แถมได้เครื่องยนต์บล็อกใหม่ด้วยนะคะ จะมีความประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ และข้างในเขาก็ยังมีรายละเอียดอีกมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกัน แต่ก่อนอื่นขอพาชมด้านหน้าก่อนค่ะ เริ่มตั้งแต่คันนี้ได้เป็นสีขาว Polar White นะคะ เป็นสีขาวที่มีความสวยแล้วก็สีขาวที่มีความสว่างมากๆเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ติดฟิล์มสีดำหรือว่าฟิล์มเซรามิกหน่อยนะคะ จะทำให้รถคันนี้เด่นมากยิ่งขึ้น และด้านหน้านะคะ โดดเด่นสะดุดตาค่ะ ด้วยกระจังหน้าแบบ diamond grille นะคะ แถมยังมีการเสริมหล่อมาให้ค่ะ แถบตรงกลางเป็น high gloss black สีดำแล้วก็เป็นดาวกระจก Mercedes-Benz ด้วยนะคะ ให้ความสปอร์ตมากๆ ถึงแม้ว่าคันนี้จะเป็นตัว Avantgarde เป็นตัวรองท็อปของ AMG นะคะ แต่ด้านหน้าแล้วก็สมรรถนะการใช้งานแทบจะไม่ต่างกันเลยค่ะ ดีไซน์ไฟหน้าก็เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ Daytime Running Light จะอยู่ในโคมไฟค่ะ ให้ความโฉบเฉี่ยวสวยงามเลยนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะจะเป็นระบบ LED High Performance ค่ะ ถัดมาในส่วนของล้อนะคะ จะเป็นล้อ Multi-Spoke ขนาด 18 นิ้วค่ะ สีของเขาแล้วก็ลวดลายนะคะ จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวรถรุ่น Avantgarde เลยค่ะ และลักษณะตัวรถแน่นอนว่าเขาเป็นซีดานนะคะ ที่มีขนาดไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปค่ะ คุณผู้หญิงสามารถใช้งานได้ คุณผู้ชายก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน และตัว Avantgarde นะคะ หลังคาด้านบนเขาจะเป็นแบบตัว hard top ค่ะ หรือว่าหลังคาแข็งนั่นเองนะคะ ข้อดีของเจ้าหลังคาแข็งตัวนี้นะคะ เวลาคุณลูกค้าจอดรถกลางแจ้งหรือว่าขับรถกลางแดดนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านในจะไม่อมความร้อนนั่นเองค่ะ การขึ้นลงรถนะคะ ขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายสำหรับโมเดลนี้นะคะ เขาจะออกแบบมาให้ห้องตัวถังนะคะ มีขนาดโปร่งมากขึ้น การใช้งานทางข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ จะรู้สึกโปร่งโอ่งโถงมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะคันนี้เขามาพร้อมกับขุมพลังดีเซลอย่างที่บอกไว้ค่ะ ข้อดีของดีเซลนะคะ ก็คือการประหยัดน้ำมันแล้วก็อัตราเร่งดีมากเลยค่ะ เขามาพร้อมกับขุมพลังตัวใหม่ถึง 2,000 ซีซีกับอีก 194 แรงม้า แถมได้เกียร์อัจฉริยะตัวใหม่ถึง 9 speed เลยนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากที่สุดเลยค่ะ และดีไซน์ด้านหลังนะคะ ก็สวยไม่แพ้ด้านหน้าเลยก็ว่าได้ค่ะ มีสัญลักษณ์ชื่อรุ่นนะคะ ด้านล่างของเขายังมีตัว diffuser ที่ตกแต่งมาให้อย่างสวยงามแล้วด้วยค่ะ ไฟท้ายนะคะที่เป็นเอกลักษณ์เป็นโคมไฟขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ด้วยนะคะ เวลาเหยียบเบรกจะให้ความสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม เปิดฝาท้ายให้ดูบ้างดีกว่า โอ้โห กว้างขวางมากๆ เรียกว่า space การเก็บของอ่ะได้อย่างจุใจเลยนะคะ แถมคุณลูกค้าสามารถพับตัวเบาะนะคะ เพื่อเพิ่ม space การเก็บของที่มีขนาดยาวได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็ยังปิดง่ายๆสะดวกสบายนะคะ ด้วยฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ ใครนะคะกำลังตามหา C-Class ที่ได้เครื่องยนต์ดีเซลบล็อกใหม่อยู่ แถมได้สีขาวแล้วก็รับรถได้เลยนะคะ คันนี้ต้องรีบแล้วค่ะ เข้ามาที่ด้านในเลยนะคะสำหรับภายในคันนี้ตัวเบาะของเขาจะได้เป็นเบาะหนังเต็มตัวทั้งเบาะเลยนะคะ เป็นตัว full black ค่ะ เป็นเบาะสีดำดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ trim ด้านหน้าจะเป็นตัวอลูมิเนียมค่ะ แต่คอนโซลตรงกลางนะคะ เขาจะใส่เป็นตัวลายไม้ Black Ash Wood มาให้ค่ะ ให้ความหรูหราตัดกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว และอย่างที่บอกไว้นะคะ ว่าคันนี้เป็นตัว Facelift ถูกต้องไหมคะ สิ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็เป็นจุดเด่นมากๆนั่นก็คือหน้าจอเลยค่ะ หน้าจอนะคะจะเป็นขนาดที่ใหญ่แล้วก็ดีไซน์ใหม่ค่ะ เป็นแบบยาว เป็นจอสีแบบดิจิตอลแล้วก็มีตัวการใช้งานนะคะ เป็นฟังก์ชันภาษาไทยด้วยค่ะ เราสามารถเชื่อมต่อการใช้งานกับสมาร์ทโฟนของคุณลูกค้าได้นะคะ การตั้งค่าต่างๆ มีอย่างเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าตัวรถ การตั้งค่าเสียง เชื่อมต่ออุปกรณ์ หรือว่านะคะจะเป็นการใช้งานของตัวแดชบอร์ดนะคะ สามารถปรับได้อย่างง่ายดายด้วย controller ตรงนี้ค่ะ หรือนะคะเราขับรถอยู่เราจะใช้การ touch screen นะคะ ผ่าน touchpad ตรงนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ดีไซน์ช่องแอร์ยังเป็นแบบทรงกลมนะคะ แล้วก็ด้านหน้าแอร์จะเป็นแบบ dual zone ด้วยค่ะ แอร์2โซนนั่นเองนะคะ สามารถปรับระดับของแรงลมนะคะ แล้วก็ปรับอุณหภูมิแยกกันได้เลยค่ะ มาถึงแผงควบคุมคอนโซลบ้างดีกว่านะคะ โหให้มาเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการปรับ Dynamic Select นะคะ การปรับรูปแบบการใช้งานของตัวรถ ไม่ว่าจะอยากขับแบบสปอร์ตหรือแบบ Eco ปรับตรงนี้เลยค่ะ มีกล้องถอยหลังแล้วก็มีตัวช่วยจอด Parking Pilot ด้วยค่ะ มีม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะคะ สามารถ control ได้ที่คนขับด้านหน้านี้เลยค่ะ และก็พวงมาลัยด้วยค่ะ เป็นดีไซน์ใหม่ลองสังเกตดูนะคะ จะไม่เหมือนตัว C-Class ตัวก่อนหน้านี้เลยค่ะ ดีไซน์ใหม่เป็น multifunction ด้วยนะคะ ตรงกลางเขาจะเป็นตัว Black Piano ค่ะ สามารถใช้งานทั้งตัว Voice นะคะ หรือว่าตั้งค่าตัวแดชบอร์ดคนขับได้ค่ะ มีปุ่ม touch screen มาให้ด้วยนะคะ มี Paddle Shift แล้วก็เกียร์คอพวงมาลัยแบบ 9 speed เบาะคู่หน้านะคะ ปรับไฟฟ้าได้อีกด้วย และจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้กุญแจดีไซน์ใหม่แล้วค่ะ แถม Push Start ก็เป็นแบบใหม่เหมือนตัว E-Class เลยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับด้านหลังนะคะ กว้างขวางโปร่งโอ่งโถงมาก ๆ เลยค่ะ ไม่น่าล่ะคะหลายคนถึงรัก C-Class แล้วก็อยากได้เป็นเจ้าของมาก ๆ และสำหรับพื้นที่ด้านหลังนี้นะคะ โห กว้างมาก ๆ เลยค่ะ ไม่น่าล่ะคะ ใครหลาย ๆ คนถึงรัก C-Class แล้วก็อยากได้เป็นเจ้าของตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังเต็มเหมือนด้านหน้าเลยค่ะ นั่งสบายมาก ๆ เพราะว่าตัว Headroom โปร่งโอ่งโถงมาก ๆ เลยนะคะ แถมยังสามารถนั่งพักมือสบายๆ คอกาแฟต้องชอบแน่เลยค่ะ เพราะว่าสามารถวางแก้วน้ำได้ถึง 2 ใบเลยทีเดียวนะคะ แถมยังมีตัวม่านข้างมาให้อีกด้วยค่ะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นม่านหลังนะคะ ใครขี้ร้อนนะคะ หรือว่าไม่อยากให้แสงแดดเข้ามาด้านหลัง บอกให้ทางด้านหน้ากดปุ่มได้เลยค่ะ มีช่องแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ สาวๆท่านใดขี้ร้อนนะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้เองเลยค่ะ การนั่งนะคะถือว่านั่งสบายมากๆเลยค่ะ สามารถนั่งยืดขาหรือว่าจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ ไม่มีเบื่อแล้วก็ไม่เมื่อยตลอดการเดินทางแน่นอนค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ C220d Avantgarde คันนี้ค่ะ เป็นตัว Facelift ด้วยนะคะ เป็นรถปี 2018 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 34,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาที่สุดน่ารักมาก ๆ เลยนะคะ เพียงแค่1,900,000กับอีก 90,000 บาท ราคาดีต่อใจมาก ๆ แถมยังเป็นรถศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์อีกด้วยนะคะ คันนี้นะคะได้ทั้งรุ่นใหม่ไมล์น้อยแถมได้เครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดในราคาไม่ถึง 2 ล้านบาทต้องรีบแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมาที่ BNK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ